หวัดดีทุกคน เราพิมพ์ทำไม วันนี้กินส้มตำกัน ที่นี่ออฟฟิศ <laughs> ก่อนอื่นพริกกระเทียมใส่ลงไปเลยตำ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 หลังจากนั้นใส่ถั่วฝักยาวลงไปจ้า หักแล้วแต่ชอบนะมะเขือเทศตามลงไป มะนาวอุ๊ยปูตัวน้อยเฉียว <laughs> ตามลงไปจ้ามะนาวก็บีบไปใส่แม่งทั้งเปลือกกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็มาเคลียร์ทิ้งไป <laughs> น้ำตานี่ที่ร้านแม่งรัดไม่ให้กูแกะเชียว <laughs> ใส่ลงไปจ้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนี่คนปอกคนสับมะละกอสวยไหมล่ะเมียมะละกอออกมาสวยเชียวนี่ไง หืมมันอร่อยตรงเนี้ยแหละชูรส <laughs> ดูคนชิมข้างๆนะดูหน้าด้วยโอ้โหอร่อยสุดๆไปแล้วจ้ะหนึ่งครกดูเครื่องเคียงสิโอ้โห ตำถาดจริงๆอื้อหือน่ากินไหมล่ะเพื่อนๆดูสิเนี่ยดูคนชิมก่อนมันชิมอย่างเดียวจริงๆนี่ชอบแย่งซีนฉันตลอด <laughs> หมดไปแล้วจ้ะหนึ่งครกครกที่สองก็ตามมา ยังไม่จบค่ะ
แดกเก่ง แดกแต่ไม่ตำ